สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้า nuch อยู่ที่ตลาดเซฟวันgoนะคะ มาที่ร้านนี้เลยค่ะ ไข่หมึกย่างไม้ละ 10 บาทค่ะ รบกวนถามคุณแนนนะคะ
ได้ค่ะ
ว่าคุณแนนขายที่ตลาดนี้วันไหนบ้างคะ
ขายที่นี่นะคะ ก็คือของแม่นะคะ จะไม่ได้มาประจำก็คือเขาจะ random มาค่ะเขาจะสุ่ม ฉะนั้นแล้วลูกค้าติดตามเพจ นะคะ จะแจ้งว่าแม่ค้าได้ลงวันไหนล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะแจ้งทุกวันอยู่แล้ว ว่าลงตลาดไหน ก็คือ3ตลาดแม่ค้าจะอยู่3ตลาดนะคะสายใต้เซ็นเตอร์ประจำที่ซอย4เวอร์มาร์เก็ตจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็เซฟวันgoติดตามทางเพจเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นสูตรของคุณแนนเองเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นสูตรของแม่ค้าเองเลยเริ่มแรกด้วยความที่เราชอบซีฟู้ดอยู่แล้วแล้วคราวนี้ เรามีฝีมือในการทำตรงนี้อยู่แล้วเลย
เออน้ำจิ้มอร่อยด้วยนะแล้วพอมากินร่วมกับเนี่ยอร่อยเลย
ใช่ค่ะ ก็ได้ค่ะเราก็เลยคิดว่าเราจะทำอะไรขายดีปกติเราชอบทอดอยู่แล้วแล้วคราวนี้ด้วยความที่เราทอดนะคะน้ำมันมันกระเด็น <laughs> ก็เลยไม่ได้ชอบตรงนี้ก็เลยเราลองมาเปลี่ยนไอเดียว่าไอเดียดูดิว่าการที่เราจะทำอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะทำยังไงได้บ้างเราชอบกินห่อหมกด้วยใบตองมันห่อได้ทุกอย่างมันหอมเราก็เลยมา adapt เอามาห่อใบตองเริ่มแรกใช้เป็นพวงก่อน มันไม่หนึบแล้วคราวนี้ลองเอากรรไกรตัด อันที่ความคิดของเรากรรไกรตัดด้วยความที่พอตัดเสร็จมันนุ่มมันหนึบขึ้นแล้วคราวนี้เราก็เลยใช้การเป็นบด
อ๋อค่ะ
พอบดเสร็จแล้วก็มาขึ้นรูปห่อใบตองเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่คือสูตรของคุณโดยตรงเลย
ใช่
เก่งจัง
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้มี story หมดนะคะมะนาวแป้นแท้เนี่ยเรามาจากเพชรบุรีเลยเจ้าประจำจะอยู่เพชรบุรีเลยเราใช้สดแท้ไม่ผสมน้ำน้ำส้มสายชูแล้วก็ส่วนใบตองเนี่ยมาจากเจ้าราชบุรี <laughs> ใช่ค่ะเขาจะมาบางทีก็มาจากนครนายกบ้างจะอยู่สองเจ้าเพราะมันจะมีเจ้าประจำอยู่
อ๋อ
อันนี้หอมใบตองทำเองไอเดียของเราเองหมดเลยค่ะ
จะบอกว่าอร่อยพอได้ชิมปุ๊บอะอร่อยอะน้ำจิ้มก็อร่อยเป็นซีฟู้ดที่อร่อย ชอบมาก
น้ำจิ้มข้นๆไม่ห่วงน้ำจิ้มเลยแบบนี้เลย ผักชีรากผักชีพริกกระเทียมถึงเลยค่ะ นี่ไม่ได้ผสมน้ำน้ำส้มสายชู จะให้แบบจุกๆด้วยถ้าลูกค้าขอไม่ได้จิ้มแค่ซีฟู้ดอย่างเดียวนะของแม่ค้าสามารถทำเมี่ยง หมูสามชั้นเมี่ยงปลาทูกินกับอะไรได้หมดแม้กระทั่งยำสามารถไปทำได้ทำเป็นน้ำยำอะค่ะรวนวุ้นเส้นหน่อยหมูสับหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอาน้ำนี้ราดเลย สามสาขา
ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ติดตามคลิปวิดีโอของป้า nuch ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ป้า nuch ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ